สวัสดีค่ะ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงเด้อ มากินข้าวเที่ยงแซ่บๆ นำสาวแตเด้อ พร้อมด้วยน้ำ วันนี้กินข้าวเจ้าจ้ะ มาเด้อ เอฟซีทุกท่าน กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงฮ้อนๆ ข้าวก็ได้ มาเด้อ เผื่อยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็มากินนำเดียวเด้อ ผัดเผ็ดปลาดุก อย่าบอกได้บ่ได้เห็นหน้า เพราะเฮ็ดงานมาเมื่อยเลยบ่ให้เห็นหน้า ให้เบิ่งแต่กับข้าวนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานมาเฮาก็เลย เฮ็ดคลิปสั้นนะพี่น้อง คลิปสั้นเด้อจ้ะ บรรยากาศด้านนอกก็สวยสวยพี่น้องเอ้ย ภูเขาเหล่ากา ภูเขางามบ่ เราเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้นะคะ เจอกันใหม่ตอนเย็น สาวแตจะไลฟ์สดนะคะ มีความสุขเหลือเกินนะ มีความสุขเหลือเกิน